ขออนุญาตเปิดคลิปด้วยพี่สิงโตนำโชคนะคะทุกคน พอดีว่าเราอะไปเดินอยู่ตลาดนึง แถวย่านลำลูกกา ซึ่งเป็นตลาดเปิดใหม่ เราก็เลยลองขับเข้าไปดูเผื่อจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆได้บ้าง ซึ่งพอเราขับรถเข้าไปแล้วจอดรถปุ๊บอะก็ได้ยินเสียงเพลงของพี่สิงโตนำโชคอะกำลังร้องเพลงอยู่พอดี ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่หรอกมั้งเป็นนักร้อง เอ๊ะ แต่เราว่าเสียงมันคุ้นๆนะ น่าจะใช่เสียงพี่สิงโตแหละ พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะคะ ทุกคนว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนดูเหมือนแกเด็กลงแล้วก็ผิวแกดูใสมากเลยอะค่ะ แล้วก็ฟังฟังไปฟังมาแล้วแต่เสียงมันใช่อะสรุปก็คือพี่สิงโตนำโชคจริงๆค่ะทุกคน ก็เลยขอเปิดคลิปด้วยพี่สิงโตก่อนละกัน ซึ่งตลาดที่เราไปเจอเนี่ยอยู่ย่านลำลูกกานะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องออยมี่พาลุยนะคะ วันนี้จะมาเจอเราในสภาพแบบ ดูแบบเหนื่อยๆเย็นๆหน่อยนะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายค่ะ พอดีเราเดินผ่านเราเดินผ่าน ไม่ใช่เดินสิ พอดีเราขับรถผ่านค่ะ แล้วเราเจอตลาดเปิดใหม่ย่านลำลูกกาค่ะ เป็นตลาดเปิดใหม่ย่านลำลูกกา ชื่อว่าตลาดลำลูกกามาร์เก็ต ใครอยู่แถวๆ มาเดินเที่ยวกันได้นะ ที่นี่เขามีดนตรีให้ด้วยนะ ช่วงเปิดใหม่ นี่เลยตลาดลำลูกกามาร์เก็ตค่ะทุกคน เรายังไม่ได้เดินเข้าไปดูเลยนะ แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆแล้วอะร้านค้าเขาก็อาจจะบางร้านปิดกันแล้วนะ แล้วก็ทางฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนของขายของพวกของใช้ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งกับข้าว และด้านหน้านะคะ ก็จะมีดนตรีด้วยค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจัดกี่วัน แต่ถ้าจากถามถามแม่ค้าแล้วอะเขาบอกว่าจัดสองวันนะคะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีใครมาหรือเปล่า อยู่ตรงลำลูกกา เส้นลำลูกกาแถวไหนนะลำลูกกาคลองห้านะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปเดินรีวิวกันว่าที่นี่เขามีอะไรน่าเดินกันบ้างนะจ๊ะ มาเริ่มจากโซนด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ก็
ก็ทางเข้าจะอยู่ด้านหน้าที่เราชี้ไปตรงนู้นนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตพากนะ เพราะไม่รู้อัดคลิปอยู่ดีๆทำไมเสียงมันถึงหายอะค่ะ ก็ถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาเที่ยวได้นะ ก็จุดตำแหน่งก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจลำลูกกาเลยค่ะ ก็เขาเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าตลาด ก็จะเป็นในส่วนของโซนอาหารค่ะ ซึ่งในวันนี้ที่เรามาเนี่ยมันประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้ว บางร้านเขาก็อาจจะเก็บกันแล้วนะคะ แต่ว่าบางร้านก็ยังมีขายของอยู่ แล้วก็ในวันนี้ที่เรามาเขาเปิดเป็นวันแรกเลยค่ะ ก็เหมือนเขาเรียกว่าเปิดงานแล้วกัน เขาก็เลยมีนักร้องมาให้แสดงโชว์ให้เราได้ดูเป็นคอนเสิร์ตมินิมินิ ก็ในวันนี้ที่เรามาก็คือสิงโตนำโชคมานะคะ ทุกคน ก็เข้าใกล้ชิดกันถึงขอบเวทีเลย ก็พี่เขาก็เป็นกันเองมากๆเลย
ครับพี่ อะไรนะพี่ อีกสักเพลงนะพี่นะ โอเคผมผมขอบคุณเจ้าภาพก่อน เจ้าภาพเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมมาร้องให้พี่เพลงวันนี้ขอขอบคุณตลาดลูลูกกามาร์เก็ตครับส่งเสียงดังๆพร้อมมาได้กับตลาดลูกกามาร์เก็ตหนึ่งทีครับผม ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รสนิยมดี มาดูศิลปินที่หน้าตาดีกว่าก้องห้วยไร่ ครับผมก้องห้วยไร่อยู่ถัดไปจากนี้ไม่เกินกิโลนะ เขาไม่จ้าง เขาไม่จ้างเขาจ้างสิงโตนะ เพราะอะไรรู้ไหม ก้องห้วยไร่ไม่ว่างครับ ขอบคุณทุกคนมากๆส่งเสียงให้กับตัวเองหนึ่งทีครับ เพลงที่ผมร้องม่วนๆนะครับคือที่ผ่านมาคือมันไม่ม่วนเลยเหรอหรือยังไง ที่ไปเคลียร์ผมหลังเวทีได้ครับพูดเล่นพูดเล่นโอเค โมเดลอยากฟังเพลงอะไร โมเดลอยากฟังเพลงอะไร ไม่จัดจัดติงลิงติงให้น้องเลยได้ไหม เพราะน้องจะขึ้นมาเต้นด้วย ประเด็นคือน้องจะขึ้นมาเต้นด้วย จัดเวทีเป็นจริง เพลงมันเป็นแบบนี้ส่งเสียงดังๆครับพี่น้องครับ ได้ตรงปกอาสามห้าสามหกอาทิตย์ลิงตีลิงตีลิงตีมาเดมาซิงดอกตีเฮ้ยเลิกเลิก ที่บอกมันเลิกเรา เอาฟังกันแน่ ฟังกันแน่ฟังกันแน่โอ้แล้วน้องอยู่กินที่มันกินแต่ว่าอันนี้อันจริงๆน้ำอายแน่ซอยกันแน่ซอยกันแน่ ส่งเสียงกันให้กับแดนเซอร์หนึ่งทีครับผมหมดเวลาลำแล้วเจ๊ หมดเวลาลำ เออ ผม ข้องใจนิดนึง คือเจ๊เดินทั่วงานเลย เจ๊ทำหน้าที่อะไรในในในร้านนี้ เจ๊ทำหน้าที่อะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ โอเคแต่ผมรู้สึกว่าเจ๊เป็นสีสันนะเจ๊เป็นสีสัน เพราะเดี๋ยวถ้าผมปล่อยเขาลงไปเนี่ยเขาจะลงไปเต้นมุมโน้นมุมนี้นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าอันนี้ไม่ใช่ผี เป็นมนุษย์นะเป็นมนุษย์แลนด์มาร์กนะ ปอปอนนะครับถ้าเห็นมาลำตอนตีสามตีสี่อย่าเพิ่งกระทืบเขา อย่าให้รู้ว่าไม่มีไม่มีอันตรายแล้วค่อยกระทืบนะครับขอบคุณมากนะปอปอนส่งเสียงเลยครับปอปอนหนึ่งทีครับ เอางี้ปอปอนอยากฟังเพลงอะไร ใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้วนู่นมึงไปฟังบาร์นู่นเลยเขาตบแล้วก็ ส่งเสียงกันให้กับปอปอนหนึ่งที ขอมอบเพลงนี้ให้ปอปอนนะครับ I just wanna be
เรียกว่ามาถึงก็สนุกสนานกันเลยค่ะทุกคน ลงรถมาก็เจอพี่สิงโตนำโชค เขากำลังแสดงมินิคอนเสิร์ตให้เราดูพอดี แล้วก็เข้าไปดูพี่เขาเป็นกันเองมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เขาให้ mini heart เราด้วย เราก็ให้ mini heart เขากลับ <laughs> เล่นกับแบบคนดูแบบเป็นกันเองมากๆค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เล่นเอาเรียกว่า ผู้ชมเขินกันเลยค่ะ นี่ดูพี่เสื้อแดงโดนจีบซะแล้ว <laughs> เรียกว่าโชคดีค่ะ เข้ามาถึงก็เจอพี่เขากำลังร้องเพลงอยู่พอดีเลย แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็จะกลับแล้ว จริงๆพี่แกก็หมดเวลาแสดงโชว์ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็ผู้ชมไม่ยอมค่ะ ขอให้พี่แกร้อง แกก็ร้องเพิ่มให้อีกสามเพลง น่ารักมากๆเลยพี่สิงโตนำโชค <laughs> อยากจะบอกว่าตัวจริงพี่แก หล่อกว่าในทีวีนะคะทุกคน หน้าใสกิ๊กเลย อันนี้ก็กำลังพาเดินวนรอบๆอยู่ในนี้นะ ที่เราเดินในนี้ก็คือเป็นในร่มด้วยนะคะ เนี่ยหลังคาโปร่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปด้านนอก ซึ่งด้านนอกเนี่ยเขาก็จะขายพวกเกี่ยวกับของใช้ค่ะ แล้วในวันนี้นะเราถามแม่ค้า แม่ค้าเขาบอกว่าวันนี้ขายฟรีด้วยนะ ก็ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้า ถ้าพรุ่งนี้ก็มาขายฟรีได้เลยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าถ้าหลังจากนี้เขาจะมีขายของข้างนอกแบบนี้หรือเปล่า แต่ในวันที่เรามา ก็คือมีเหมือนลักษณะเปิดท้ายขายด้านนอกก็เป็นพวกของใช้ ก็จะมีสองฝั่งถนนแบบนี้นะ ถนนฝั่งด้านนี้ก็คือไม่สามารถจอดรถได้ ก็คือต้องเอา ขนของกันมาตั้งขายนะคะ นี่ก็กำลังเขาก็เริ่มจะเก็บกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันเกือบเกือบสามทุ่มแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือสามารถที่จะขับรถจอดขายของได้ก็เหมือนอารมณ์สไตล์เหมือนเปิดท้ายนะคะ ช่วงตลาดใหม่ๆตอนนี้เขาเปิดขายฟรีนะ ถ้าใครสนใจก็รีบๆมากันนะ ย่านลำลูกกานะคะทุกคนอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจลำลูกกานี้เลย วันนี้ที่เรามาเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมานะ พอดีว่ามาหาของกิน เราก็เลยอุ๊ยเห็นแสงไฟแบบสว่างไสวแล้วเราไม่เคยเห็น ก็เลยลองขับเข้ามาดู อ้าวด้านในเขามีตลาด แล้วตอนที่เราขับเข้ามาจอดรถเสร็จอะบังเอิญอะก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเหมือนเสียงสิงโตนำโชคนะทุกคน ก็ตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบเป็นนักร้องทั่วๆไปหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่สิงโตนำโชคมาก็ได้ ก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่นะทุกคน เฮ้ย ใช่ค่ะทุกคน เป็นสิงโตนำโชคจริงๆด้วย ก็เลยยืนถ่ายพี่เขาไปก็เป็นกันเองมากๆเลย แสดงได้แบบสนุกสนานเลยค่ะทุกคน ก็ อันนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะ ว่าที่เนี่ยเขา มีบรรยากาศเป็นยังไง ใครอยู่แถวๆนี้ก็มาเที่ยวได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เขาขายพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้า เป็นโซนของโซนเปิดท้าย อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูโซนเปิดท้ายนะคะ โซนเปิดท้ายก็ฝั่งนี้เลยค่ะ ตอนนี้อย่างที่บอกนะ ก็คือใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาเปิดขายฟรีอยู่นะคะ ก็คือขับรถเข้ามาจอดแล้วก็สามารถลงของขายได้เลย แต่เราไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะ ก็ถ้าใครๆอยู่แถวๆนี้ก็มาเดินเที่ยวเล่นกันได้นะ ลำลูกกาคลองห้าอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจลำลูกกานี้เลย นี่ก็จะมีประมาณนี้นะ วันนี้ก็อาจจะคนไม่เยอะนะ เพราะเป็นวันแรกคนอาจจะยังไม่รู้ เนี่ยค่ะ ของขายก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ ในส่วนของโซนเปิดท้าย ว่างๆก็มาเดินได้ วันนี้ก็อยากจะมาบอกข่าวให้กับคนย่านลำลูกกาว่า แถวลำลูกกาเนี่ยมีตลาดเปิดใหม่แล้วนะชื่อชื่อลำลูกกามาร์เก็ต search ใน จี พี เอส คงจะเจอละมั้งถ้าใครอยากลองมาเที่ยว
ไงบ้างล่ะคะสำหรับตลาดใหม่ย่านลำลูกกา เรามีที่เที่ยวใหม่แล้วนะทุกคนย่านลำลูกกา ตอนนี้เขามีตลาด ลำลูกกามาร์เก็ตอยู่ก่อนสภ.สถานีตำรวจลำลูกกาค่ะทุกคนมาเดินเที่ยวเล่นกันได้นะ แล้วก็ถ้าใครมาสนใจขายของตอนนี้เขาขายฟรีกันอยู่นะ แล้วก็ที่จอดรถฟรีด้วยยังไงก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันปากพันและ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องออยมี่พาลุยไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปไหนต่อติดตามกันนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย